สวัสดีเจ้ากับสาวเหนือ Channel เจ้าวันนี้จะพามาชมหน้างานเจ้า วันนี้ก็จะมีงานส่งตอหม้อแล้วก็ท่อสามสิบเจ้า พอทางเฮาได้รับออเดอร์เรียบร้อยเราก็ จัดการ จัดของทุกอย่างขึ้นรถเจ้าเพื่อนำไปส่ง ที่หน้างานของลูกค้า วันนี้คนงานบ่สบายหลายคนเลยเจ้าเจ๊เปิ้นก็เลยจัดการขับรถเองเลยเจ้า
ตัวนี้จะเป็นท่อสามสิบตัวขนาดสามร้อยมิลลิเมตร
ทางร้านก็จะมี ท่อหลายแบบหลายไซส์หลายขนาดเจ้า ถ้าหากท่านใดอยู่แถว อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะเจ้า สามารถทักเข้ามาในเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะเจ้า ทางร้านเปิ้นก็สามารถจัดส่งให้ได้เจ้า รวมไปถึงพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเจ้า อย่างเช่นลำพูนเชียงใหม่ หรือว่า ทางภาคเหนือเจ้า ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้เจ้า ตรงนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วเนาะ เจ้า รถแมคโครเปิ้นกำลังเจาะ ถนนเจ้าเพื่อที่จะวางท่อเนาะ ในส่วนหน้าที่ของร้านเฮาก็ ก็จะ เอาท่อลงจากรถเจ้า แล้วตอนนี้เราก็ได้จัดส่งสินค้าทุกชิ้นมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเจ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจ้า ถ้าหากชอบ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวเหนือ Channel ด้วยเจ้า